สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ บางคนยอมอดทน เพราะคิดว่าเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง จึงยอมให้ตัวเองตกอยู่ในวังวนของความรู้สึกช้ำๆ อยู่อย่างนั้นครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 4 เรื่องช้ำๆ ถ้าคุณทำสิ่งที่ได้จะมีแต่เสียใจกับเสียเวลา ลองคิดไตร่ตรองกันดูอีกทีครับ ถ้าคนที่คุณคบกันอยู่มี 4 ข้อต่อไปนี้ คุณควรเด็ดขาดตัดใจจากเขาให้ได้ น่าจะเป็นผลดีต่อใจของคุณเองนะครับ ข้อที่ 1 เขาไม่ชัดเจน แต่คุณเองคิดว่านี่คือรัก คำพูดล้านคำ บางครั้งไม่สำคัญเท่ากับการกระทำ ตอนนี้เขาบอกว่ารักคุณ อยากใช้ชีวิตไปด้วยกัน แต่การกระทำที่แสดงออกมานั้น ไม่ได้ชัดเจนเลยสักนิด ฝ่ายที่โดนกระทำอย่างคุณ รู้ดีอยู่แก่ใจครับว่าทำแบบนี้ไม่ชัดเจน แต่ก็ยังหวังไว้ในใจว่าสักวันเขาต้องชัดเจนขึ้นมานั่นแหละครับจริงๆก็ชัดเจนอยู่แล้วครับว่าเขาไม่ได้ชัดเจนกับคุณนะครับ ถ้ารักจริงไม่จำเป็นต้องรอเวลา เขาจะต้องบอกใครต่อใครได้นะ ว่าคุณคือคนที่คบอยู่ครับ ข้อที่ 2 ขอเวลาอีกหน่อย เพื่อเคลียร์กับอีกคน เขาขอคบกับคุณ บอกว่ารักคุณ แต่ขอเวลาอีกหน่อย เพื่อไปเคลียร์กับอีกฝ่าย จนแล้วจนเล่าก็ยังขอเวลาอีกหน่อยมันชัดเจนแต่แรกอยู่แล้วว่าคุณคือตัวสำรอง ถ้าคิดจะคบกันจริงจัง เขาต้องเคลียร์ตัวเองให้จบเสียก่อน ไม่ต้องมาบอกให้คุณรอหรอกนะครับ หากคุณตกลงรอ ก็เท่ากับว่าคุณอยู่ในสถานะตัวสำรอง หรือคนมาทีหลัง และคุณจะแน่ใจได้อย่างไรครับว่าเขาจะมอบตำแหน่งตัวจริงให้กับคุณได้เมื่อไหร่ ข้อที่ 3 เจ็บแค่ไหนต้องอดทนเพราะรอ คุณยอมทำร้ายหัวใจตัวเองให้ต้องเจ็บช้ำ ยอมที่จะต้องใช้ความอดทนกับการรอ เพื่อที่จะได้เป็นคนสำคัญของเขา โดยที่คุณไม่รู้จุดหมายปลายทางเลยครับว่า เมื่อไรความรักและความดีของคุณจะเอาชนะทุกอย่างได้ ความรักที่ต้องรออย่างเจ็บช้ำ รออยู่ฝ่ายเดียว เจ็บอยู่ฝ่ายเดียว แน่ใจแล้วหรือครับว่านี่คือความรัก ข้อที่ 4 รู้สึกดีไม่ได้หมายถึงรู้สึกรัก เพราะเขาบอกว่ารู้สึกดีๆทุกครั้งที่ได้อยู่กับคุณ รู้สึกสบายใจ อยากอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไป ซึ่งเขาก็ไม่ได้ชัดเจนกับสถานะระหว่างคุณกับเขา และคุณรู้ไหมครับว่าบางครั้งความรู้สึกดีๆ อาจจะไม่ใช่ความรักเลยก็เป็นได้ครับ ถ้าเขารักเขาก็ต้องชัดเจนให้มากกว่านี้นะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ 4 เรื่องช้ำๆ ถ้าคุณทำสิ่งที่ได้จะมีแต่เสียใจกับเสียเวลา ลองคิดไตร่ตรองกันดูอีกทีครับ ถ้าคนที่คุณคบอยู่ มีพฤติกรรมดังกล่าว คุณควรเด็ดขาดตัดใจจากเขาให้ได้ น่าจะเป็นผลดีต่อจิตใจของคุณเองนะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก campusstar.com ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ